หลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันราคาข้าว 65/66 ข้าวความชื้นไม่เกิน 15% ไม่เกินครัวเรือนละ 40 ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน 50 ไร่ โดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าวดังนี้ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นข่าวที่ท่านที่เป็นชาวนารอคอยกันนะครับ ก็คือทางครม.นะครับได้มีการชงเรื่องในวันที่ 15 นี้นะครับแล้วก็อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับโดยภายในประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ทุกท่านก็จะได้รับเงินกันแล้วนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่ 15 พฤศจิกายน 2565 นะครับครม.อนุมัติ 8.1 หมื่นล้านโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเฮโครงการประกันรายได้เกษตรกรผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีสมใจจุรินทร์ ลักษณะวิศิษฏ์แล้วจุรินทร์ ลักษณะวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมครม.ว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้เสนอโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีที่ 4 ใช้วงเงินประมาณ 81,000 ล้านบาทในจำนวนนี้จะมีเงินจำนวน 3 ก้อนก้อนแรกก็คือเงินส่วนต่างประมาณ 18,700 ล้านบาทก้อนที่ 2 ก็คือมาตรการคู่ขนานเมื่อข้าวออกเยอะก็จะให้สต็อกข้าวเก็บไว้จะทำให้ราคาข้าวไม่ตกวงเงินประมาณ 7,500 ล้านบาทและอีกก้อนก็คือโครงการไร่ละ 1,000 บาทวงเงินประมาณ 55,000 ล้านบาทเงินส่วนต่างคาดว่าจะสามารถจ่ายได้หลังจากธกส.มีมติเนื่องจากธกส.ต้องช่วยโอนเงินเข้าบัญชีชาวนาคาดว่าประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับรวมถึงโครงการไร่ละพันเงินส่วนต่างทั้งหมด 33 งวดเกษตรกรที่รอคอยสามารถสบายใจได้ส่วนประกันรายได้ปาล์มยางพารามันสำปะหลังและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตนได้ลงนามเสนอเข้าครม.แล้วรอขั้นตอนกระบวนการที่จะนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเท่านั้นสำหรับทั้งปาล์มข้าวโพดและมันสำปะหลังตอนนี้เกือบจะไม่ต้องจ่ายเงินส่วนต่างแล้วเพราะราคาดีกว่ารายได้ที่ประกันเยอะเช่นปาล์มประกันรายได้ที่กิโลกรัมละ4บาทต่อกิโลตอนนี้ราคาประมาณ7บาทต่อกิโลโดยเฉลี่ยส่วนมันสำปะหลังประกันที่2บาท50สตางค์ต่อกิโลตอนนี้3บาทกว่าต่อกิโลข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ประกันรายได้ที่กิโลกรัมละ8บาท50สตางค์ตอนนี้ 11-12 บาทต่อกิโลซึ่งราคานี้เป็นราคาที่ดีมาเป็นปีแล้วถ้าเสนอเข้าครม.พิจารณาแค่เห็นชอบในหลักการส่วนเม็ดเงินอาจจะไว้ใช้ยามที่เกิดอุบัติเหตุราคาตกจริงๆอย่างน้อยก็มีประกันรายได้ช่วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินประกันราคาข้าว 65/66 ข้าวความชื้นไม่เกิน 15% ไม่เกินครัวเรือนละ 40 ไร่ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน 50 ไร่โดยชดเชยเป็นจำนวนตันในแต่ละชนิดข้าวดังนี้ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาประกันรายได้ 15,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตันข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกันรายได้ 14,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตันข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันรายได้ 10,000 บาทต่อตันครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาประกันรายได้ 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเปลือกเหนียว ราคาประกันรายได้ 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน นี่ก็เป็นรายละเอียดที่ท่านนายกนะครับ พร้อมครม.ได้มีการอนุมัติ วงเงินในมาตรการต่างๆ ช่วยชาวนานะครับ รวม 3 มาตรการนะครับ ก็เป็นเงิน 81,000 ล้านนะครับ ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ทุกท่านก็น่าจะได้รับเงินกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ท่านที่เป็นชาวนารอคอยกันมานานแสนนานนะครับ